<coughs> เจ้ากรรมนายเวรจริงๆแล้วคือเจ้าของกรรม
อืมเจ้าของ
แล้วก็เป็นนายของเวร เวรานี่เป็น เหมือนที่คนไทยส่วนมากจะเข้าใจว่าจะต้องมีเวรที่จะต้องทำมีวาระเวรนี้มาจากคำว่าวาระ เจ้ากรรมก็คือ ผู้กระทำกรรมแล้วก็เป็นเจ้าของกรรมเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย
อืม
เพราะฉะนั้นเราทำกรรมอันใดไว้จะเป็นบุญหรือจะเป็นบาปเราจะเป็นทายาทก็คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรของเราก็คือตัวเราในอดีตไม่ว่าจะเป็นอดีต ชาตินี้แต่ว่าในช่วงวันที่ผ่านมาเช่นเราทำอะไรไว้เมื่อปีที่แล้วเดือนที่แล้ว10 ปี5 ปีที่แล้วเราเป็น <coughs> เจ้าของกรรม เราณขณะนั้นที่ทำกรรมนั้นไว้นะก็จะตามมาให้ผลกับเราณขณะนี้นะเพราะฉะนั้น คำว่าเจ้ากรรมนายเวรจึงไม่ได้เป็นผู้อื่นมากไปกว่าตัวเราเพราะว่า ผู้อื่นที่เขาผูกเวรก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าผู้ที่จะเป็นเจ้ากรรมจริงๆก็คือตัวเราเอง <coughs> ส่วนผู้ที่ผูกเวรณขณะนั้นๆไม่ใช่ผูกเวรณขณะที่เราเป็นเราณขณะนี้เช่น
อืม
หลวงพ่อเคยเป็นทหารเคยทำกรรมอะไรไว้มากมายก็เป็นเจ้ากรรมที่จะต้องชดใช้จะต้องสนอง ก็เหมือนกับพอระลึกถึงตัวเองตอนเป็นทหารทีไรก็เหมือนกับเจ้ากรรมนั้นมาทวงคืนทุกที
อืม
เวลาเจ็บ <coughs> เวลาปวดเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอะไรขึ้นมาก็นึกถึงสมัยตัวเองไปทำอะไรไว้นั่นคือเจ้ากรรมที่ชัดเจนที่สุดการที่เราจะไปนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคนอื่น อันนั้นเป็นเพียงองค์ประกอบของการทำกรรม
อืม
องค์ประกอบแต่ว่าผู้ที่เป็นเจ้ากรรมจริงๆก็คือตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นคนทำ <coughs> เราเป็นคนทำลงไปแล้วเราเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆส่วนคำว่านายเวรก็คือ เหมือนกับว่าเป็นวาระที่เราจะต้อง ตามระลึกหรือว่าตามเคลียร์ให้มันเรียบร้อย ถ้าเป็นเราไป ซื้อของไปหยิบอะไรมาเนี่ยพอไปถึงที่จ่ายเงินเราจะต้องจ่าย <laughs> นั่นคือเราเป็นนายเวรของตัวเองที่จะต้องชำระเราเป็นคนรู้ว่าเราทำอะไรไว้บ้าง เพราะฉะนั้น การเป็นเจ้ากรรมนายเวรการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็คือ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่าระลึกย้อนกลับไปถึงอดีตที่เราเคยทำอะไรไว้บ้างแล้วเราเคยทำอะไรกับใครไว้บ้างนะท่านเหล่านั้นก็มีส่วนเป็นองค์ประกอบของเจ้ากรรมนายเวรของเรา
อืมให้กรรมนั้นเป็นอโหสิใช่ไหม
เป็นอโหสิกรรมก็คือให้สิ้นสุดการให้ผลก็คือเราเองก็ไม่ได้ไปติดใจเราเองก็รู้สึก ปล่อยวางกับกรรมเหล่านั้น
อืม
แล้วบางทีอย่างตอนที่ครั้งแรกที่หลวงพ่อรู้สึกปวดที่ตับก็ ระลึกถึงเจ้ากรรมของตัวเองทันทีก็คือตอนที่เราทำร้ายผู้อื่น ตับเขา ทะลุออกข้างหลัง นะแล้วก็พอระลึกได้ตรงนั้นก็ พยายามระลึกถึงสิ่งที่เราได้ทำไว้แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เราทำนั้นแล้วก็ ขออโหสิกรรมก็ขอให้กรรมนั้นเรายินดีที่จะรับแต่ก็ขอให้มันเป็นอโหสิก็คือไม่ต้องผูกเวรกันต่อไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรที่เราควรจะใส่ใจที่สุดก็คือเราทำอะไรไว้บ้าง ไม่ควรจะไปกังวลถึงอะไรที่เรายังไม่รู้ไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะต้องไปตามรู้ตามระลึกอะไรมากแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นกับเราเองก็ขอให้เรารับรู้ว่านี่คือเรา
อืม
นี่ คือกรรมของเราที่เราได้ทำไว้ ก็คนไทยหลายๆส่วนมากก็จะระลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรลักษณะที่เป็นคนอื่นมากกว่า แต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ควรจะระลึกก็คือตัวเรานี่แหละเราทำอะไรไว้บ้าง
อืม
อย่าไปนึกถึงอย่าไปนึก เพ่งแต่คนอื่นแต่ว่าขอให้เพ่งย้อนกลับมาที่ตัวเองเพราะว่ามันโฟกัสง่าย
อืม
มันแคบ มันชัดที่สุดที่เราจะดูตัวเราเองมากกว่าที่จะไปดูคนอื่นเพราะว่ามันหลายคนเหลือเกินจะไปดูใครบ้าง
อืม อ๋อขอบคุณมากครับ